สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมแรมโบเล็กตอยโยธาครับ
แรมโบเล็กโตโยต้าเอ่อไฟต์นี้เราเจอกับ
ยอดอีทีครับ
ยอดอีทีเคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย แล้ว ไฟต์นี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบก็น้ำหนักเราอยู่แล้วเนาะ ไฟต์นี้มีชิงแชมป์ด้วย
ใช่
เราคิดว่ายังไงเราจะเอาแชมป์กลับบ้านได้ปะ
ก็ตั้งใจครับความฝันอยากได้แชมป์ช่องเจ็ดครับ
เอ่อแล้วเราอยู่ที่เราซ้อมที่ไหนคะไฟต์นี้
ที่ชัยภูมิครับพยัคฆ์ภูดินครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็ มีเพชรสามารถเจ้าภูผาครับแล้วก็พี่ซิ่งครับ train เองทุกอย่างเลยครับ <laughs> ไปนี้
อ๋อพี่ซิง train เองทุกอย่างเลย
ครับผม
ไฟต์นี้ก็คือเตรียมความมั่นใจมาเต็มที่เลย
เต็มร้อยครับ
เอ่อ เราเป็นคนจังหวัดไหนจังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากแฟนมวยให้ติดตามเลย
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมินะครับ ไปนี้จะมาเอาแชมป์ไปฝากพี่น้องชาวชัยภูมิให้ได้ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ยอดอีทีปตททองทวีครับ
ไฟต์นี้เจอกับแรมโบ้เล็ก
ครับ
ชิงแชมป์ด้วย
ครับ
เอ่อเราต่อยน้ำหนักร้อยสี่สิบเนี่ย คือ weight ของเราเลยหรือเปล่า
ครับ ก็เวทนี้มาสองสามไฟต์แล้วครับ
อ๋อเราอายุเท่าไหร่แล้วปีเนี้ย
ปีนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดได้ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
แล้วเราเคยเจอกันมายังกับแรมโบ้เล็ก
ยังครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการชกเขามาบ้างไหม
ก็ศึกษามา
ศึกษามาแก้เกมมาเรียบร้อย
ครับ
แล้วคิดว่าไฟเนี่ยเราจะเอาเข็มขัดมาคาดเอวเราได้ไหม
ต้องได้ครับ
ผู้ปล้ำผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพี่ซุปเปอร์บอลพี่เพชรอูทองน้องมงคลเล็กเพชรเมืองศรีอย่างเงี้ยธงน้อยอย่างเงี้ยครับ
ไฟนี้เราซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ดเก้าเก้า
ครับ
ก็คู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะเลย
ครับ
อ่ะฝากแฟนมวยให้ช่วยติดตามเราเลย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับ เอฟ ซี ยอดอีที วันนี้เอ่ออาทิตย์นี้ครับจะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับผม
ขอบคุณครับ